เริ่มบันทึกหน้าจอแล้วนะคะ ก็สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกคนนะคะ ก็มาเจอกับครูเหมียวในเช้าวันพุธนะคะ ในวิชาสังคมศึกษานะคะ ซึ่งตอนนี้เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่แล้วนะคะ เกี่ยวกับสินค้าและบริการ ในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดถึงปัจจัยในการผลิตนะคะปัจจัยในการผลิตใครจำได้บ้างว่ามีอะไรบ้างปัจจัยในการผลิตใครจะตอบยกมือ ใครจะตอบยกมือเร็วปัจจัยในการผลิตมีอะไรบ้างเปิดดูซิเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขียนอะไรไป
แค่ข้อเดียวใช่ไหมครู
บอกมาแค่ข้อเดียวก่อนก็ได้ครับ มีอะไรบ้างมี5อย่างปัจจัยการผลิตที่เราพูดกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
แรงงานครับ
น้องเติ้ลมาคนแรกเลย1แรงงาน2ล่ะใครจะตอบใครจะตอบ2ต้องมีอะไร
ขอ
ที่ดินครับ
ขอตอบ
อะไร
ที่ดิน
ต้องมีที่ดิน 3ล่ะลูก3ต้องมีอะไร
ขอตอบ ครูเหมียว
ผู้ประกอบค่ะ
ครูเหมียว
ผู้ประกอบการ
ตอบค่ะ
ผู้ประกอบการ4ล่ะ4ต้องมีอะไร
สี่ต้องมี แรงงานค่ะแรงงาน
ประกอบ
มีทุนใช่ไหมคะลูก5ต้องมีอะไร
แรงงาน
ติ๊กตอกติ๊กตอกอย่างสุดท้ายต้องมีอะไร
ต้องมีวินัยค่ะ
เปิดดูใน
ประกอบการค่ะ
เปิดดูในสมุดก่อนเลย
ที่ ดิน
มีอะไรนะ
ที่ดิน
ที่ดินผู้ประกอบการแรงงานทุน มีอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ เพื่อนยังไม่ได้ไล่อย่างหนึ่งดูในสมุดเร็ว
แรงงานค่ะ
แรงงานเพื่อนบอกไปแล้วลูก
งาน
แรงงานบอกไปแล้วที่ดินบอกไปแล้วทุนบอกไปแล้วผู้ประกอบการบอกไปแล้วแต่ยังเหลือหนึ่งอย่างที่เพื่อนยังไม่ได้พูดเลยใครรู้คืออะไร
ทุกข์ค่ะ
คุณเหมียวครับ คอสมาใหม่ครับ
โอเค
ครูแต่เราตอบแค่สี่ข้อไม่ใช่เหรอ มีแค่สี่
<laughs> พอสเข้ามาแล้วพอสเจษดานะคะเข้ามาแล้วแล้วก็เมื่อกี้เห็นน้องคีนเข้ามาโอเคตอนนี้เรากำลังทบทวนความรู้เดิมเมื่อครั้งที่แล้วนะคะเกี่ยวกับปัจจัยการ
เอา เอา
ผลิต
ครูเหมียว
ค่ะ
นี้บอกให้เพื่อนปิดไมค์ก่อน
เด็กๆอย่าลืมปิดไมค์นะคะ ตอนนี้ทุกคนปิดไมค์ก่อนนะ ยังไม่ต้องตอบคำถามครูเหมียว โอเค ก่อนที่เราจะไปพูดถึงในเรื่องต่างๆนะคะ เดี๋ยวครูเหมียวจะแชร์หน้าจอให้เด็กๆดูนะ บางคนอาจจะมองหน้าจอไม่เห็นไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวครูจะอัดคลิปวิดีโอให้ดูย้อนหลังนะสำหรับคนที่มองการแชร์ไม่เห็นนะลูก
ครูคะครูได้ เข้าห้องน้ำ
สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนก็กลับมาพบกับครูเหมียวนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ซึ่งเรื่องที่เรากำลังเรียนอยู่นะคะ ก็ได้เรื่องสินค้าและบริการนะคะ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะคะครูเหมียวก็ได้พูดถึงปัจจัยการผลิตนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาย้ำอีกครั้งนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาพูดถึงทรัพยากรที่นำมาผลิตสินค้าและบริการในชีวิต ประจำวันนะคะ สินค้าที่เด็กๆใช้ในครอบครัวและโรงเรียนก็ตัวอย่างเช่นนะคะ ยางลบ ดินสอ โต๊ะ หนังสือ ดินสอสีต่างๆเหล่านี้นะคะล้วนเป็นสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนนะคะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการผลิตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูเหมียวพูดไปในหัวข้อนี้ไปแล้วนะคะ 4 ปัจจัยที่สำคัญคือ 1. แรงงาน 2. ที่ดิน 3. ทุน แล้วก็ 4 ผู้ประกอบการนะคะ เด็กๆควรจะจำได้นะคะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดสินค้ามี 4 ข้อสำคัญคือ แรงงานที่ดินทุนผู้ประกอบการนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าผลจากการที่เราใช้ทรัพยากรที่หลากหลายเพื่อผลิตเป็นสินค้าต่างๆนะคะ จะเกิดผลยังไงบ้างนะคะ ข้อที่ 1 เลยทำให้ราคาสินค้าต่างกันนะคะ สินค้าที่ผลิตจากทรัพยากรที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะทำให้สินค้าราคาแตกต่างกันด้วย เช่น อันนี้เป็นโต๊ะไม้สักนะคะ ส่วน ถัดมาเป็นโต๊ะไม้อัดนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่า ทรัพยากรที่นำมาผลิตต่างกันนะคะ ไม้สักก็จะมีราคาแพง ส่วนไม้อัดก็จะมีราคาถูกลงมานั่นเองนะคะ ต่อมา ทรัพยากรที่ต่างกันทำให้เกิด ค่าบริการต่างกันนะคะเรามาดูในรูปภาพนะคะ อันนี้จะเป็นรถเมล์ปรับอากาศนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นรถเมล์พัดลมนะคะเด็กๆดูนะค่าบริการก็ต่างกันอันหนึ่งค่าบริการ20 บาทส่วนพัดลมนะคะค่าบริการแค่8 บาทนะคะ ต่อมา ทรัพยากรที่แตกต่างกันนะคะทำให้เกิดคุณภาพต่างกัน มาดูในข้อนี้นะคะกาแฟสดทำไมจะมีความเข้มข้นมากกว่ากาแฟซองนะคะกาแฟซองจะมีความเข้มข้นน้อยกว่า ต่อมา ทรัพยากรที่ต่างกันทำให้ประโยชน์ในการใช้สอยต่างกันนะคะ ถึงจะเป็นสินค้าประเภทเดียวกันแต่ว่าก็เกิดประโยชน์ใช้สอยสะดวกสบายต่างกันอย่างเช่นในข้อนี้นะคะดินสอไม้ต้องใช้กบในการเหลานะคะแต่ดินสอกดนะคะเราใช้งานได้สะดวกมากกว่าไม่ต้องเหลานะคะ ทรัพยากรที่แตกต่างนะคะทำให้ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่างกันนะคะดังนั้นเราจึงควรเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างเช่นการใช้ทรัพยากรและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ใช้ถุงพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้ก็จะดีนะคะเพื่อลดปัญหาโลกร้อนแต่สิ่งที่เด็กๆควรใช้มากที่สุดคือถุงผ้านะคะเพราะถุงผ้าสามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้เรื่อยๆจนกว่าจะผุพังนะคะ ฉะนั้นถ้าใครรักโลกนะคะอยากช่วยแก้ปัญหาลดโลกร้อนเด็กๆก็ รณรงค์นะคะให้คุณพ่อคุณแม่แม้แต่ตัวเด็กๆเองมาใช้ถุงผ้านะคะ เด็กๆเห็นไหมว่าทรัพยากรที่หลากหลายมาใช้ในการผลิตก็จะทำให้เกิดความแตกต่างใน5ข้อที่ว่ามานะคะ
ไม่เขียนใช่ไหม
อ่ะ
กูจะอ่านให้
เด็กๆปิดหน้าจอปิดไมค์ด้วยนะลูกไอด้าขอบคุณค่ะทรัพยากรที่แตกต่างนะคะจากที่เด็กๆได้ดูในสไลด์ที่ครูเหมียวโชว์ไปเมื่อกี้นะคะทรัพยากรที่แตกต่างนะคะทำให้หนึ่งราคาสินค้าแตกต่างกันนะคะ ทรัพยากรผลิตแตกต่างก็จะทำให้ได้ทั้งของราคาถูกและก็ราคาแพงสองค่าบริการต่างกันนะคะ ค่าบริการ ต่างกัน
ครูเขียน
ใช่เขียนตามคุณครูเลยลูก ค่าบริการต่างกันนะคะ ตอนนี้เห็นภาพครูเหมียวชัดเจนแล้วใช่ไหม
ครูขาต่อจากคำ ที่สระเอตอเต่า
คุณเหมียวคะ กระดานมันเบลอค่ะ
กระดานมันเบลอเหรอลูก เดี๋ยวครูเหมียวเขียนครบแล้วจะถ่ายรูปภาพส่งให้ในกลุ่มอีกทีนะลูกนะ ตอนนี้พยายามดูไปก่อน
ค่ะ
โอเคค่ะ สามคือคุณภาพต่างกัน
ค่ะหนูส่ง
ค่ะ ราคาสินค้าแล้วก็อะไรคะ
ราคาสินค้าแตกต่างกัน
ก็อะไรคะ
มีถูกกับแพง ถูกแล้วก็แพง
อะไรนะคะ
ถูกแล้วก็แพงลูก ตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะเผื่อเด็กๆมองไม่เห็นลบออกไปเลย ราคาสินค้าแตกต่างกันค่าบริการต่างกัน
ไม่ต้องทำแบบนี้
ไอด้าหนูอย่าลืมปิดไมค์นะลูก ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สามคุณภาพแตกต่างกัน
ด้าเธอปิดไมค์ทำไมไอด้า คุณเหมียวค่ะ
ค่ะลูก
ต่อจากคำว่าสินค้าตัวอะไรคะ
แตกต่างลูก
คุณเหมียวสอง ปอปลาหรือว่าบอไม้เหรอ
บอใบไม้ลูกบริการ
ขอเขียนก่อน
น้องเฟนตัวนี้คือต่อเต่านะลูกตอแอกอแตกตออางอตางไม่เอกต่างแตกต่างกันนะ
บอกให้เพื่อนปิดไมค์หน้าจอ
เด็กๆอย่าลืมปิดไมค์หน้าจอตัวเองนะลูกนะเพราะไม่งั้นเสียงจะแทรกรบกวนเพื่อนลูก ทรัพยากรที่แตกต่างนะคะจะทำให้เกิด5ข้อสำคัญนะคะ 1. ราคาสินค้าแตกต่างกัน 2. ค่าบริการต่างกัน 3. คุณภาพต่างกัน 4. ประโยชน์ใช้สอยต่างกัน แล้วก็ 5. ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่างกันนะคะ มี 5 ข้อนะคะ เมื่อเรานำทรัพยากรที่แตกต่างมาผลิตสินค้านะคะก็จะทำให้เกิด 5 ข้อสำคัญคือ 1. ราคาสินค้าแตกต่างกัน 2. ค่าบริการต่างกัน 3. คุณภาพต่างกัน 4. ประโยชน์ใช้สอยต่างกัน แล้วก็ 5. ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่างกันนะคะ
ครูเหมียวไอ้ก๋วยเตี๋ยวโตยัง
โตแล้วลูกตั้งใจเขียนก่อนนะก๋วยเตี๋ยวโตแล้ว มีใครดูตัวไหนไม่ชัดเจนถามครูเหมียวได้นะป.2 นี่ตั้งใจเขียนทุกคนเลย
คุณเหมียวคะตรงตัวทอทหารนะคะข้อ5ตัวอะไรอะคะ
นี่เหรอลูก
ใช่ค่ะ
มันคือบอใบไม้ลูกกระทบ
ครู ข้อ5ไอ้ตรงที่มัน ต่อ อะไรอะ
ต่อสิ่งแวดล้อมลูกสิ่งแวดล้อมต่างกันซออีงอสิงไม่เอกสิ่ง วอแอดอแวดลออมอลอไม่โทล้อม ต่อสิ่งแวดล้อมต่างกัน
ครูครับ
ครับผม
เสร็จหมดแล้วค่ะ
โอ้เยี่ยมมากตรวจสอบความเรียบร้อยนะว่าเขียนครบเขียนสวยไหม
ครูขาเสร็จแล้วค่ะ
โอ้เสร็จแล้วตรวจสอบ โอเคหลายคนเริ่มเขียนเสร็จแล้วนะ
ข้อ3อ่ะ ต่อคำว่าคุณอ่ะ
คุณภาพต่างกันลูกคุณภาพพอสำเภาลูก ข้อที่3คุณภาพต่างกันคนที่เขียนเสร็จแล้วตรวจสอบความถูกต้องรอเพื่อนนะลูกนะ ตัวไหนเขียนไม่สวยก็แก้ไขใหม่ให้สวยงามตัวตรงเต็มบรรทัด
ครูครับวันนี้มีกี่ข้อครับ
มีแค่นี้แหละลูกวันนี้เขียนแค่นี้
อ๋อหนูเสร็จแล้ว หนูก็เลยจะลองเขียนเลข
โอเค
ครูเหมียว
ค่ะ
ครูขาเสร็จแล้วค่ะ
โอเคใครที่เสร็จแล้วตรวจสอบความถูกต้องรอเพื่อนแล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ
ล่างสุดเลยเหรอ
จ้า เมื่อกี้ใครเรียกคุณ
ได้เรียนศิลปะใช่ไหม
โอเค
ไม่เราอ่ะเพื่อน
ใครที่เขียนเสร็จแล้วเขียนชื่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถออกไปจากกลุ่มได้เลยนะสามารถออกไปจากห้องเรียนได้เลยอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานครูเหมียวนะ คนที่เสร็จแล้วสามารถออกจากกลุ่มได้เลยนะลูก สำหรับคนที่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเขียนให้เสร็จก่อนนะ
ครูแมวคะ
ค่ะ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคเสร็จแล้วตรวจสอบความเรียบร้อยเสร็จแล้วเขียนชื่อ ถ่ายรูปส่งครูเหมียวในไลน์ด้วยนะลูกนะ โอเคลูก สวัสดีค่ะ คนที่เสร็จแล้วออกไป
ครับ บ้างหรือเปล่าครับ
ครูกำลังจะสร้างให้ลูกรอสักครู่นะกำลังจะ